โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโนนศิลา อำเภอโนนศิลา จังหวัดขอนแก่น ยินดีต้อนรับคณะกรรมการตรวจประเมินมาตรฐานพยาบาลปฐมภูมิ วิสัยทัศน์ บริการปฐมภูมิที่เป็นเลิศ มีภาคีเครือข่ายเข้มแข็ง เพื่อประชาชนสุขภาพดี พันธกิจ 1. ส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรค 2. พัฒนาบริการสุขภาพปฐมภูมิ 3. พัฒนาความร่วมมือเครือข่าย 4. พัฒนาองค์กรให้มีสมรรถนะสูง ภายใต้การบริหารงานโดย นางณหทัยรูปต่ำ รักษาการผู้อำนวยการ โรงพยาบาลเสริมสุขภาพตำบลโนนศิลา รักษาการนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการพิเศษ และมีบุคลากรดังนี้ นางสาวพัชราพร โพงาม รักษาการพยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษ นายสุนันท์ ปิตรพัง เจ้าพนักงานทันตสาธารณสุขปฏิบัติงาน นางสาว Sukanya Thamthong นักวิชาการสาธารณสุข นางสาววมณี บัวแผ่ ผู้ช่วยเจ้าหน้าที่สาธารณสุข นายสรันกร ขมูลรัตน์ พนักงานธุรการ นางละไม ทิพเนตร ผู้ช่วยแพทย์แผนไทย นางสาวทองแปลงเงางาม พนักงานทำความสะอาด โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโนนศิลา ตั้งอยู่เลขที่ 49 หมู่ 4 ตำบลโนนศิลา อำเภอโนนศิลา จังหวัดขอนแก่น มีเขตรับผิดชอบทั้งหมด 7 หมู่บ้าน จำนวนหลังคาเรือน 1,253 หลังคาเรือน ประชากรทั้งหมด 3,616 คน แบ่งเป็นเพศชาย 1,751 คน เพศหญิง 1,865 คน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโนนศิลา มีโรงเรียนรับผิดชอบทั้งหมด 5 แห่ง แบ่งเป็นประถมศึกษา 4 แห่ง มัธยมศึกษา 1 แห่ง มีศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก 1 แห่ง และวัด 9 แห่ง การพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานในการบริการสุขภาพปฐมภูมิ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโนนศิลา ส่วนที่ 1 ด้านระบบบริหารจัดการ มีคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานของหน่วยบริการปฐมภูมิหรือเครือข่ายหน่วยบริการปฐมภูมิ มีจัดประชุมคณะกรรมการณโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโนนศิลา มีแผนปฏิบัติการด้านระบบสุขภาพปฐมภูมิ มีการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าหมาย ระยะเวลาที่จะบรรลุเป้าหมาย พร้อมทั้งมีการถ่ายทอดแผนและนำแผนไปสู่การปฏิบัติ มีการจัดการทรัพยากร โดยการสนับสนุนระบบบริการจากแม่ข่ายโรงพยาบาลโนนศิลาครอบคลุมงาน IT IC Lab เครื่องมือบริการ เภสัชกรรม ADU และงานคุ้มครองผู้บริโภค โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโนนศิลา เปิดให้บริการวันราชการ 8:30 น.ถึง 16:30 น.นอกเวลา 16:30 น.ถึง 18:30 น.วันหยุดราชการ 8:30 น.ถึง 18:30 น.มีตารางการปฏิบัติงานของหน่วยบริการติดไว้ด้านหน้ามองเห็นได้อย่างชัดเจน มีแผนการพัฒนาบุคลากรทุกคน เพื่อนำความรู้ทักษะต่างๆ มาพัฒนางานในการให้บริการประชาชนที่ได้มาตรฐานและปลอดภัย ส่วนที่ 2 ด้านการจัดบุคลากรและศักยภาพในการให้บริการ ด้านบุคลากร มีแพทย์ซึ่งผ่านการอบรมด้านเวชศาสตร์ครอบครัวจำนวน1คนมาให้บริการที่สถานบริการ มีพยาบาลวิชาชีพจำนวน1คน นักวิชาการสาธารณสุขจำนวน2คน เจ้าพนักงานทันตสาธารณสุขจำนวน1คน ด้านศักยภาพในการให้บริการสุขภาพปฐมภูมิ มีจุดมุ่งหมายดูแลสุขภาพของประชาชนในพื้นที่ ในลักษณะองค์รวมตั้งแต่แรกต่อเนื่อง และผสมผสานภายใต้ขอบเขตการให้บริการ คือการส่งเสริมสนับสนุนการมีส่วนร่วมของประชาชน ส่งเสริมให้ประชาชนมีความรู้ในการดูแลตนเอง มีบริการให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการส่งเสริมป้องกันและควบคุมโรค การป้องกันพฤติกรรมเสี่ยง เพื่อให้สามารถจัดการด้านสุขภาพตนเองและครอบครัวได้ มีระบบส่งต่อเมื่อเกินขีดความสามารถและดูแลต่อเนื่อง เมื่อผู้ป่วยจำหน่ายจากโรงพยาบาล มีการจัดบริการสุขภาพปฐมภูมิครอบคลุมทั้งระยะเฉียบพลัน ระยะเรื้อรัง ระยะประคับประคอง และระยะสุดท้ายของชีวิต ตามกลุ่มวัยตั้งแต่ตั้งครรภ์ ทารก วัยเด็ก วัยเรียน วัยรุ่น วัยทำงาน วัยสูงอายุจนกระทั่งเสียชีวิต ส่วนที่ 3 ด้านสถานที่ตั้งหน่วยบริการ อาคาร สถานที่ และสิ่งแวดล้อม มีอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อมที่เอื้ออำนวยต่อการให้บริการสุขภาพปฐมภูมิ ตามความเหมาะสมกับจำนวนผู้รับบริการ สถานที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ที่สะดวกต่อการเข้ารับบริการ สุขภาพปฐมภูมิของผู้เข้ารับบริการในเขตพื้นที่ของหน่วยบริการนั้น สถานที่สะอาดมีความปลอดภัยต่อผู้ให้บริการและผู้รับบริการ มีการแบ่งพื้นที่ใช้สอยการจัดบริการแต่ละด้านยากเป็นสัดส่วนสะดวกต่อการเข้ารับบริการ สถานที่มีการระบายอากาศที่ดีมีแสงสว่างเพียงพอมีการจัดการสภาพแวดล้อมภายนอกอาคารและภายในสถานที่ทำงานดำเนินการตามมาตรการ 5 ส.ส่วนที่ 4 ด้านระบบสารสนเทศ มีแนวทางปฏิบัติ เรื่องการให้ข้อมูลบริการสุขภาพปฐมภูมิ และให้ข้อมูลเกี่ยวกับสิทธิของผู้รับบริการ ที่อยู่ในความรับผิดชอบอย่างถูกต้องและครบถ้วน มีคำประกาศสิทธิและข้อพึงปฏิบัติของผู้ป่วยและขั้นตอนการรับบริการ ติดประกาศในที่ที่ประชาชนเข้าถึงได้ แนวปฏิบัติการให้ข้อมูลบริการสุขภาพปฐมภูมิ และให้ข้อมูลเกี่ยวกับสิทธิของผู้มารับบริการ ให้ข้อมูลการรักษาแก่ผู้รับบริการอย่างครบถ้วนได้แก่ ผลการวินิจฉัยโรค สาเหตุหรือที่มาของโรค แผนการรักษาโรค การให้คำแนะนำเกี่ยวกับการปฏิบัติตัว การดูแลสุขภาพของตนเองและครอบครัว มีการให้ข้อมูลเกี่ยวกับแพทย์บุคลากรสาธารณสุขโดยการแสดงป้ายชื่อตำแหน่งผู้ให้บริการที่หน้าห้องตรวจ มีการจัดทำระบบข้อมูลการให้บริการสุขภาพปฐมภูมิดังนี้ 1 จัดเก็บข้อมูลรายละเอียดผู้มารับบริการได้แก่ ชื่อนามสกุล เลขประจำตัวประชาชน ที่อยู่ เบอร์โทรศัพท์ วันเดือนปีเกิด เพศ สถานภาพสมรส เชื้อชาติสัญชาติ ศาสนา สิทธิการรักษา อาชีพเป็นต้น 2 บันทึกปัญหาทางสุขภาพ โรคประจำตัวรวมถึงการแพ้ยาหรืออาหาร 3 บันทึกรายการยาที่ผู้รับบริการใช้ในปัจจุบันและยาที่เคยใช้ในอดีต 4. บันทึกรายการวัคซีนป้องกันโรคที่ผู้รับบริการเคยได้รับ 5. บันทึกรายละเอียดการมารับบริการในแต่ละครั้ง 6. บันทึกข้อมูลผู้รับบริการกรณีที่มาตรวจติดตามหลังได้รับการรักษาไปแล้ว 7. บันทึกข้อมูลผู้รับบริการส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรค มีแฟ้มประวัติผู้ป่วยจัดเก็บใส่ตู้ อยู่ในส่วนที่บุคคลภายนอกไม่สามารถเข้าถึงได้ มีการจัดส่งข้อมูล 43 แฟ้ม ผ่านระบบ HDC และระบบข้อมูลผู้ป่วยนอก และส่งเสริมป้องกันโรครายบุคคล อย่างสม่ำเสมอครบถ้วน มีการคุ้มครองข้อมูลและการจัดการข้อมูลด้านสุขภาพของผู้รับบริการ 1. โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโนนศิลา ใช้โปรแกรม MyPCU ในการบันทึกและจัดเก็บข้อมูลผู้มารับบริการ 2. มีระบบการรักษาความลับและป้องกันการรั่วไหลของข้อมูล โดยการใส่รหัสผ่านประจำตัวในการเข้าถึงข้อมูลคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคล และในโปรแกรมด้านสุขภาพต่างๆ มีการเก็บข้อมูลผู้เข้ารับบริการและบันทึกไว้อย่างเป็นระบบเวชระเบียนหรือในระบบข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์และมีการสำรองข้อมูล แบบอัตโนมัติทุกวัน เวลา 12 นาฬิกา 3 มีการกำหนดเกี่ยวกับการอนุญาต หรือการกำหนดสิทธิในการเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ใช้งาน แบ่งเป็นรูปแบบต่างๆ เช่น สิทธิในการเข้าดูแก้ไขเพิ่มเติม เปิดเผยและเผยแพร่กรณีตรวจสอบคุณภาพข้อมูลตลอดจนการลบทำลาย มีระบบข้อมูลการส่งต่อและรับกลับจากโรงพยาบาล และดูแลต่อเนื่อง ส่วนที่ 5 ด้านระบบบริการสุขภาพปฐมภูมิ การจัดบริการตามสภาพปัญหาสำคัญของพื้นที่ การส่งเสริมการดูแลตนเอง เฝ้าระวังและป้องกันของประชาชนกลุ่มเสี่ยงต่อการเกิดโรคเบาหวานและโรคความดันโลหิตสูง จากข้อมูลจำนวนกลุ่มเสี่ยงโรคเบาหวานความดันโลหิตสูงในเขตรับผิดชอบย้อนหลัง 2 ปี พบว่ามีแนวโน้มเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะโรคความดันโลหิตสูง ซึ่งมีกระบวนการแก้ไขปัญหามาอย่างต่อเนื่อง เพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพกลุ่มเสี่ยงให้ลดจำนวนลง แต่ก็ยังไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ ซึ่งจากการทบทวนรูปแบบการดำเนินงาน กลุ่มเสี่ยงยังขาดความรู้เรื่องโรคและปัจจัยเสี่ยง บางรายมีวิถีชีวิตที่ไม่เอื้อต่อการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม จึงมีการปรับกระบวนการให้กลุ่มเสี่ยงมีความรู้และตระหนักในการป้องกันการเกิดโรค โดยใช้กระบวนการสร้างความรู้ด้านสุขภาพ Health Literacy โดยการประชาสัมพันธ์เชิญชวนกลุ่มเสี่ยงสมัครเข้าร่วมโครงการปรับพฤติกรรมเปลี่ยนชีวิต พิชิตโรคเบาหวานและโรคความดันโลหิตสูงและนัดพบกลุ่มเป้าหมายจำนวน 3 ครั้ง ครั้งที่ 1 เดือนมีนาคม 2568 ประเมินความรอบรู้ด้านสุขภาพ สรุปคะแนนและแจ้งผลให้ทราบ ประยุกต์ใช้กระบวนการให้คำแนะนำแบบสั้น
Brief advice.
ในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ในการปรับเปลี่ยนครั้งที่ 2 เดือนพฤษภาคม 2568 ประเมินความรอบรู้ด้านสุขภาพ ตรวจสุขภาพ โดยการชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูง รอบเอว วัดความดันโลหิต ตรวจระดับน้ำตาลในเลือด สรุปคะแนนและแจ้งผล ประยุกต์ใช้กระบวนการบำบัดแบบสั้น
Brief intervention.
โดยจัดกลุ่ม
Self-care.
และ
Health Buddy.
ครั้งที่ 3 เดือนกรกฎาคม 2568 ประเมินความรอบรู้ด้านสุขภาพ ตรวจสุขภาพ โดยการชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูง รอบเอว วัดความดันโลหิต ตรวจระดับน้ำตาลในเลือด สรุปคะแนนและแจ้งผลการตรวจสุขภาพ การพัฒนาศักยภาพผู้ป่วยโรคเรื้อรัง เช่น สอนการตรวจเท้าด้วยตนเอง สอนสัญญาณเตือนสโตรกภายใต้โครงการพัฒนาระบบการดูแลผู้ป่วยกลุ่มโรคเสี่ยงสูง 3S เป็นโครงการแก้ไขปัญหาของเครือข่ายบริการสุขภาพโรงพยาบาลโนนศิลา การจัดบริการในสถานบริการ 1. การบริการผู้ป่วยนอกให้บริการตรวจรักษาโรคเบื้องต้น การบริการอุบัติเหตุฉุกเฉิน ให้บริการวินิจฉัยรักษาและทำหัตถการเบื้องต้น เช่นฉีดยา ทำแผล เย็บแผล มีแนวการรักษาและส่งต่อภาวะ
Stroke, STEMI, sepsis, head injury, hypoglycemia, hyperglycemia.
การช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐานการใช้ยาฉุกเฉิน 3. การบริการฝากครรภ์ให้บริการค้นหาหญิงตั้งครรภ์รายใหม่ในพื้นที่ ส่งต่อโรงพยาบาลแม่ข่ายและเพื่อให้ได้ฝากครรภ์ตามเกณฑ์และติดตามเยี่ยมหลังคลอด 4. การบริการอนามัยเด็ก 0-5 ปี โดยการตรวจสุขภาพประเมินพัฒนาการตามเกณฑ์ และให้วัคซีนตามเกณฑ์อายุทุกวันอังคารที่ 2 ของเดือน การบริการโรคไม่ติดต่อ มีบริการคลินิกโรคเรื้อรังทุกวันศุกร์ตามนัด บริการเชิงรุกในชุมชนเพื่อค้นหาผู้ป่วยรายใหม่เพื่อเข้ารับการรักษา และการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพ 6. การบริการให้คำปรึกษาด้านสุขภาพทุกกลุ่มวัย และประสานแม่ข่ายในรายที่จำเป็นต้องส่งต่อ 7. การบริการทันตกรรม มีคลินิกทันตกรรมทุกวันราชการ โดยให้บริการส่งเสริมทันตสุขภาพตามกลุ่มวัย ขูดหินปูน อุดฟัน ถอนฟัน เคลือบฟลูออไรด์และเคลือบหลุมร่องฟัน โดยเจ้าพนักงานทันตสาธารณสุข นอกจากนี้ยังมีงานส่งเสริมป้องกันได้แก่งานทันตกรรมป้องกันในคลินิกหญิงมีครรภ์ คลินิกเด็กดี การออกหน่วยตรวจสุขภาพช่องปากในโรงเรียน และชุมชน 8. การบริการแพทย์แผนไทย มีการใช้ยาสมุนไพรตามบัญชียาของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล และทำหัตถการ นวด อบ ประคบ ให้บริการทั้งในและนอกหน่วยบริการ 9. ผ่านบริการกายภาพบำบัด มีบริการติดตามเยี่ยมบ้านผู้ป่วย IMC โดยแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูนักกายภาพบำบัด และทีมสหวิชาชีพจากโรงพยาบาลแม่ข่ายร่วมกับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ช่องทางติดต่อ ประชาชนมีช่องทางการเข้าถึงบริการเชิงรุกและเชิงรับโดยช่องทางการสื่อสาร การให้คำปรึกษา ทั้งทางโทรศัพท์ ไลน์ และอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน มีเครื่องมือที่พร้อมใช้ สอดคล้องกับการให้บริการ มีระบบส่งต่อ ผู้ป่วยในรายที่เกินขีดความสามารถของหน่วยบริการโดยรถพยาบาลฉุกเฉิน จากโรงพยาบาลโนนศิลา เทศบาลตำบลโนนศิลา และองค์การบริหารส่วนตำบลหนองปลาหมอ นำส่งผู้ป่วยไปยังโรงพยาบาลแม่ข่ายอย่างรวดเร็วและปลอดภัย การจัดบริการในชุมชน การบริการผู้ป่วยที่มีภาวะพึ่งพิงจำนวน 45 ราย โดย CG จำนวน 8 คน แบ่งรับผิดชอบผู้ป่วย คนละ 5-6 คน ดูแลตาม care plan โดยมี CM เป็นผู้ควบคุมการปฏิบัติงาน การเฝ้าระวังป้องกันควบคุมและสอบสวนโรค HRT มีทะเบียนรับแจ้งและตรวจสอบข่าวการเกิดโรคภัย และเหตุการณ์ผิดปกติ มี flowchart ระบบควบคุมโรคในพื้นที่มีคณะทำงาน HRT ตำบลโนนศิลา มีระบบรายงานโรคทางระบาดวิทยา โดยการบันทึกข้อมูลโรคติดต่อทางระบาดวิทยาในโปรแกรม MyPCU นำเข้าระบบเฝ้าระวังรายงาน 506 บันทึกข้อมูลระบาดวิทยาส่งเข้า Data Center ลงทะเบียน E0 และ E1 ของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล มีการวิเคราะห์สถานการณ์โรคที่เป็นปัญหาสำคัญแนวโน้มการเกิดโรคในพื้นที่ได้แก่โรคไข้เลือดออก มีการจัดทำแผนงานโครงการป้องกันควบคุมโรคไข้เลือดออก โดยขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนหลักประกันสุขภาพระดับท้องถิ่น มีการจัดทำรายงานการสอบสวนโรคไข้เลือดออกรายแรก ส่วนที่ 6 ด้านระบบห้องปฏิบัติการด้านการแพทย์และสาธารณสุข มีการมอบหมายหน้าที่ผู้รับผิดชอบหลักและผู้รับผิดชอบรอง ด้านการตรวจทางห้องปฏิบัติการ ผู้ปฏิบัติงานตรวจทางห้องปฏิบัติการด้านการแพทย์และสาธารณสุข ผ่านการอบรมและได้รับการฟื้นฟูทางวิชาการบันทึกประวัติการอบรม มีที่ปรึกษาทางวิชาการนักเทคนิคการแพทย์ของโรงพยาบาลแม่ข่าย มีพื้นที่ปฏิบัติงานเพียงพอมีพื้นที่แยกปฏิบัติงานออกจากพื้นที่ทำงานอื่น มีพื้นที่จัดวางเครื่องมือได้อย่างเหมาะสม มีการเก็บชุดตรวจอย่างเหมาะสม มีทะเบียนประวัติเครื่องมือ มีแผนการสอบเทียบและบำรุงรักษาเครื่องมือทางห้องจัดการ มีคู่มือการเก็บตัวอย่าง ส่วนที่ 7 ด้านการจัดบริการเภสัชกรรมและงานคุ้มครองผู้บริโภคด้านสุขภาพ ด้านการจัดบริการเภสัชกรรม บริหารจัดการระบบยาโดยเภสัชกรโรงพยาบาลโนนศิลา จัดให้มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการเภสัชกรรมและการบำบัดในการจัดระบบยาระดับอำเภอ มีแผนปฏิบัติการและปฏิบัติงานจริงในการออกจ่ายยาและให้คำปรึกษา ด้านยากับผู้ป่วยโรคเรื้อรัง 12 สัปดาห์ต่อ 1 ครั้ง ที่มารับบริการคลินิกโรคเบาหวานโรคความดันโลหิตสูงที่มารับบริการ ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล การคัดเลือก การส่งมอบยาที่ปลอดภัยและมีคุณภาพ 1. มีสถานที่จัดเก็บยาและเวชภัณฑ์ตามมาตรฐานและจัดเก็บอย่างเหมาะสมโดยมีการเบิกจ่ายผ่านระบบ Go to Win ของโรงพยาบาลแม่ข่ายบัญชียาโรคเรื้อรัง รายการยาแพทย์เวียนบัญชียาฉุกเฉินในคู่มือการใช้กล่องยาฉุกเฉินคู่มือการใช้ยาและสมุนไพร ในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเครือข่ายโรงพยาบาลโนนศิลา มีการเฝ้าระวังการใช้ยาเพื่อลดปัญหาที่เกี่ยวข้องกับการใช้ยาในกลุ่มผู้ป่วยแพ้ยาและผู้ป่วยที่ใช้ยาซินสูงเช่นวาฟาริน โดยโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลจะทำทะเบียนผู้ป่วยแพ้ยาทะเบียนผู้ใช้ยาวาฟาริน บันทึกข้อมูลผู้ป่วยแพ้ยาผู้ใช้ยาวาฟารินใน MyPCU ติดสติกเกอร์ผู้ป่วยแพ้ยาผู้ใช้ยาวาฟารินในแฟ้มประจำตัวผู้ป่วย มีแนวทางการส่งต่อผู้ป่วยกรณีพบอาการไม่พึงประสงค์ที่สงสัยว่าเกิดจากยา 2. มีการควบคุมสถานที่เก็บยาและเวชภัณฑ์เป็นไปตามมาตรฐาน โดยมีการบันทึกอุณหภูมิและความชื้นเป็นปัจจุบัน คลังยาและเวชภัณฑ์หรือตู้เก็บยา มีสถานที่จัดเก็บยาและเวชภัณฑ์ตามมาตรฐานและจัดเก็บอย่างเหมาะสม มีการควบคุมสถานที่เก็บยาและเวชภัณฑ์เป็นไปตามมาตรฐาน โดยมีการบันทึกอุณหภูมิและความชื้นเป็นปัจจุบัน การควบคุมและการเบิกจ่ายเวชภัณฑ์เป็นไปตามระเบียบหรือทะเบียนคุมการเบิกจ่ายยาและเวชภัณฑ์ที่เกี่ยวข้อง การสำรองยาและเวชภัณฑ์เพียงพอไม่มียาขาดสต็อกในคลังยาหรือจุดจ่ายยา มีระบบการควบคุมยาหมดอายุ ตู้เย็นเก็บยาตามมาตรฐาน ตู้เย็นเก็บวัคซีนตามมาตรฐาน การใช้ยาอย่างปลอดภัยและมีความสมเหตุสมผล มีการส่งบอบยาให้ผู้ป่วยอย่างถูกต้องและเหมาะสม การจัดทำเครื่องมือเพื่อส่งเสริมการใช้ยาอย่างสมเหตุสมผล มีการใช้ยาอย่างสมเหตุสมผล มีการติดตามการใช้ยาและผลิตภัณฑ์สุขภาพของผู้ป่วยโรคเรื้อรังที่บ้านโดยมีการบันทึกในแบบฟอร์มเยี่ยมบ้าน งานคุ้มครองผู้บริโภคด้านสาธารณสุข มีการเผยแพร่ความรู้ด้านยาและผลิตภัณฑ์สุขภาพให้กับอาสาสมัครสาธารณสุข และผู้ประกอบการร้านชำ ส่วนที่ 8 ด้านระบบการป้องกันและควบคุมการติดเชื้อ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโนนศิลา มีการจัดการด้านระบบการป้องกันและควบคุมการติดเชื้อดังนี้ มีคำสั่งการมอบหมายงานให้พยาบาลวิชาชีพเป็นผู้รับผิดชอบ มีคำสั่งคณะทำงานป้องกันและควบคุมการติดเชื้อของเครือข่ายบริการสุขภาพ มีการอบรมฟื้นฟูความรู้ มีคู่มือหรือแนวทางการปฏิบัติงานด้านการป้องกันและควบคุมการติดเชื้อของเครือข่ายบริการสุขภาพ มีแผนการดำเนินงานในการเฝ้าระวังการติดเชื้อในผู้ป่วยทั้งในสถานบริการ และนอกสถานบริการครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมายสำคัญหญิง มีการตรวจสุขภาพบุคลากรเป็นประจำทุกปี และบุคลากรได้รับการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรคที่จำเป็น มีแนวทางการปฏิบัติเมื่อเกิดอุบัติเหตุหรือสัมผัสเลือดหรือสารคัดหลั่ง มีการติดป้ายแสดงขั้นตอน การทำความสะอาดมือ7ขั้นตอน สามารถปฏิบัติได้ถูกต้อง มีการจัดแบ่งพื้นที่โซนสะอาดและโซนสกปรกในสถานบริการ และบุคลากรทราบแนวทางการจัดแบ่งพื้นที่ในการดูแลผู้ป่วยโรคติดต่อ โรคระบาดที่เสี่ยงต่อการแพร่กระจายเชื้อในหน่วยบริการ มีเครื่องมือแพทย์และอุปกรณ์ที่ปราศจากเชื้อที่เพียงพอต่อการใช้งานและมีการจัดเก็บที่ป้องกันการปนเปื้อน การจัดเก็บ
First in, first out.
มีการเก็บและเคลื่อนย้ายมูลฝอยติดเชื้อ โดยผู้ปฏิบัติงานสวมอุปกรณ์ป้องกันอันตรายส่วนบุคคล ในขณะปฏิบัติงาน มีเส้นทางการเก็บขยะติดเชื้อตามผังการทิ้งขยะติดเชื้อ และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลโนนศิลา จะมารับขยะติดเชื้อทุกวันเสาร์
สุดท้ายนี้ในนามตัวแทนเจ้าหน้าที่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโนนศิลา ขอขอบคุณคณะกรรมการ ตนประเมินมาตรฐานหน่วยบริการปฐมภูมิ ที่มาติดตามเยี่ยมเสริมพลัง ให้กำลังใจทีมงานโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโนนศิลา ให้มีกำลังในการปฏิบัติงานให้มีคุณภาพที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ขอบพระคุณค่ะ